สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันเสาร์ที่ 26 เมษายน 2568 ครับวันนี้มี 10 คู่มาฝากกันส่วนจะมีอะไรกันบ้างไปลุยกันเลยดีกว่าครับคู่แรกวันนี้ครับเริ่มต้นกันที่รายการบุนเดสลีกา วอฟบวกเจอกับไฟบวกในเวลา 2 ทุ่มครึ่งครับคู่นี้มีเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมมาแจกกันกับกิจกรรมทายสกอร์ครับว่าวอฟบวกเจอกับไฟบวกวันนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่วิธีการร่วมสนุกไม่ยากเลยครับเพียงแค่พิมพ์คำตอบลงไปในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะฮะแล้วแคปรูปคำตอบครับส่งไปในกลุ่มอีกทีเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก่อนที่บอลคู่นี้จะเริ่มเตะครับหรือว่าก่อนเวลา 2 ทุ่มครึ่งทางเข้ากลุ่มเพื่อส่งการบ้านข้อนี้ปักหมุดไว้ให้ข้างล่างนี้แล้วครับส่วนแนวทางของคู่นี้เดี๋ยววันนี้ผมรีบส่งให้นะฮะเข้าไปรอรับแนวทางคู่นี้กันได้ในกลุ่มก่อนบอลคู่นี้จะเริ่มเตะกันได้เลยครับทางเข้ากลุ่มปักหมุดไว้ให้ข้างล่างนี้แล้วครับแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับคู่ที่ 2 ครับ TSG Hoffenheim เจอกับ Borussia Dortmund ในเวลา 2 ทุ่มครึ่งถึงแม้ว่าฟอร์มของ TSG Hoffenheim เมื่อต้องเฝ้ารังนั้นจะดูพอใช้ได้ครับแต่ว่าภาพรวมดูไม่ค่อยดีเลยครับแล้ววันนี้ต้องต้อนรับการมาเยือนทีมที่ผลงานดีกว่าคุณภาพดีกว่าอย่าง Borussia Dortmund ผมว่างานยากแล้วครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไป Borussia Dortmund ที่ 0.75 คู่ที่3 Bayern Munich เจอกับไมน์ 05 ในเวลา 2 ทุ่มครึ่งผมมองว่าไบเยิร์นมิวนิกชนะแน่นอนครับสำหรับเกมในวันนี้แต่ไม่น่าชนะขาดครับเพราะว่าไมน์ 05 นั้นบุกมาเยือนด้วยความมุ่งมั่นครับพวกเขายังมีโอกาสลุ้นไปเตะทั่วยุโรปอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเกมในวันนี้ไมน์ 05 จัดเต็มแน่นอนก็น่าจะสร้างความยากลำบากให้กับไบเยิร์นมิวนิกเจ้าบ้านวันนี้อยู่พอสมควรเลยครับเชื่อว่าไบเยิร์นมิวนิกจะทำได้เพียงแค่เฉือนชนะไม่ข้ามโจทย์ที่ได้มาครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองไมน์ 05 ที่ 2 ลูกครับคู่ที่ 4 ครับเลเวอร์คูเซ่นเจอกับอัลส์บวกในเวลา 2 ทุ่มครึ่งเลเวอร์คูเซ่นช่วงหลังนะฟอร์ม drop ไปเยอะครับ2นัดล่าสุดก็ทำได้เพียงแค่เสมอนะฮะในขณะที่อัลส์บวกนั้นผลงานช่วงหลังก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่ครับ10 นัดที่ผ่านมาแพ้จ่าฝูงอย่างเบเยิร์นมิวนิกไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นผมได้มองว่าอัลส์บวกวันนี้น่าจะสู้ได้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงรองอัลส์บวกที่ 1.25 คู่ที่ 5 ครับบุนเดสลีกาเยอรมันไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับแอร์เบไลซิกในเวลา 5 ทุ่มครึ่งไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตช่วงหลังนั้นดูวางใจได้ลำบากครับ5นัดที่ผ่านมาชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นจากทุกรายการที่ผ่านมาวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแอร์เบไลซิกที่บุกมาเยือนด้วยความมุ่งมั่นเลยครับพวกเขาต้องการที่จะชนะเพื่อที่ลุ้นพื้นที่ไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนั่นทำให้ไม่ง่ายแน่ๆครับสำหรับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในการเจอแอร์เบไลซิกในวันนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงรองแอร์เบไลซิกที่ 0.25 คู่ที่ 6 ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชลซีเจอกับเอเวอร์ตันในเวลา 6 โมงครึ่งเจ้าบ้านเชลซีนั้นดูดีกว่าเยอะเลยครับผลงานการเฝ้ารังของพวกเขาเอาเรื่องครับชนะมา 5 จาก 6 นัดหลังไม่แพ้ใครเลยครับเสมอไปเพียงแค่เกมเดียวยิงรวมไปถึง 13 ประตูดูแล้วน่าเชียร์กว่าเยอะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปเชลซีที่ 1 ลูกครับคู่ที่ 7 ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเซาท์แฮมป์ตันพบกับฟูแล่มในเวลา 3 ทุ่มยังมองไม่ออกเลยนะครับว่าเซาท์แฮมป์ตันจะต้านทานฟูแล่มยังไงได้ไหวนะฮะในเกมวันนี้ครับถึงแม้ว่าฟูแล่มจะ ฟอร์มแผ่วไปพอสมควรแต่ว่าด้วยคุณภาพของทีมก็ยังดูเหนือกว่าเซาท์แฮมป์ตันอยู่เยอะครับและอย่าลืมครับว่าพวกเขาเคยเอาชนะลิเวอร์พูลมา3-2ด้วยเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปฟูลแลมที่ 0.75 คู่ที่8ครับวูฟแฮมป์ตันเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในเวลา 3 ทุ่มผมยังมองไม่ออกเลยครับว่าเลสเตอร์จะเอาอะไรมาสู้กับวูฟแฮมป์ตันที่กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มสุดๆในชั่วโมงนี้พวกเขาชนะมา 5 นัดติดต่อกันเข้าฝักเข้าฟอร์มสุดๆเลยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปวูฟแฮมป์ตันที่ 1 ลูกคู่ที่ 9 ครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับอิปสวิชทาวน์ในเวลา 3 ทุ่มอิปสวิชทาวน์เพิ่งจะแพ้อาร์เซนอลมา0-4ครับในนัดล่าสุดโดยที่เหลือเพียงแค่ 10 คนนั่นก็น่าจะส่งผลต่อความฟิตของทีมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับและวันนี้ต้องมาเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ถึงแม้ว่าจะหลุดแพ้แอสตันวิลล่าในเกมล่าสุดแต่อย่าลืมว่าผลงานการเฝ้ารังของนิวคาสเซิลนั้นดุดันเอาเรื่องครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ 2 ลูกครับคู่ที่ 10 ครับไบรตันเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในเวลา 3 ทุ่ม ดูทรงแล้วไม่ได้อยู่ในช่วงที่เข้าฟอร์มด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ถ้าจะให้เลือกผมมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างไบรตันครับที่มีผลงานการเฝ้ารังดูน่าสนใจอยู่ครับชนะมา 3 จาก 5 นัดในลีกแพ้ไป 1 แล้วก็เสมอไป 1 ครับยิงรวมไปถึง 9 ประตูและเมื่อเทียบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ไม่ชนะใครมา 6 นัดติดต่อกันแล้วเจ้าบ้านนั้นก็ดูน่าเชียร์กว่าเยอะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปไบรตันที่ 0.75 และนี่คือทั้งหมด 10 คู่ประจำวันเสาร์ที่ 26 เมษายน 2568 ครับขอให้ทุกท่านโชคดีและก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบถ้าหากคอนเทนต์วันนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมรวมไปถึงการวิเคราะห์ด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ